สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวปืนแต่งในค่ำคืนนี้นะฮะเรา ห่างหายกับปืนแต่งไปก็หลายรีวิวแล้วพอสมควรนะครับ จริงๆเราก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ทำรีวิวให้นะ แต่ตอนนี้ ช่างยนต์ คือ หาข้อมูลแล้วเรายังไม่เคยทำรีวิวแต่งแรงนะครับสำหรับตัวนี้ก็เลยขอ อนุญาตเจ้าของปืนเก็บไว้เป็นผลงานอีกหนึ่งรีวิวนะครับ เป็น E N C นะครับ แปดห้าเจ็ด นะ แปดห้าเจ็ด ตัวนี้เป็นโมเดลปืนในตระกูล แปด body เหลี่ยม อ่า body เหลี่ยมลายโนวสกี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะฮะ ให้กล้องดูใกล้ๆดีกว่านะ ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้า ดี เอ็น ไอ นะครับ Work สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ รางเป็นราง M-Lock นะครับ ดี ทู Light นะ ชื่อชื่อชุดหน้านะครับ ดี ทู Light M-Lock มา แล้วก็ตัวพันท้ายก็เป็นพันท้าย แบบ ผมลืมชื่อละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกได้ผมบอกให้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ อ่า พันท้าย เป็นพันท้ายทรงใหม่นะครับ เดี๋ยวมันชื่อ เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้นะ แต่ grip มือเนี่ยเป็น grip มอเตอร์แบบ เอ็ม โอ อี รุ่นใหม่แล้วนะครับ สามารถ อ่า กดตัวนี้แล้วก็เช็คดูขั้ว เช็คมอเตอร์ได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ body เป็น body นี่นะครับ body โนสกี้นะครับลายโนสกี้เป็น body เหลี่ยมนะครับ grip มอเตอร์เป็น grip มอเตอร์รุ่นใหม่ มีหูช้างจากโรงงานมา ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าสวยๆ จริงๆ ช่างยนต์ทำรีวิวเก็บรายละเอียดผลงานไปแล้วนะครับ ตัวนี้เรื่องขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนของตัวปืนที่ใหม่แกะกล่อง แต่เจ้ารีวิววันนี้ตัวนี้เป็นรีวิว แต่งแรงนะครับ เซตแต่งภายในที่ ช่าง แบงค์นะครับ เป็นคนติดตั้งก็จะมีในส่วนของ หัวเบริ่งอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ สปริง เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้เป็นท้าย ท้ายแบริ่งท้ายแบริ่งเหล็กจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราใส่เป็นหัวแบริ่งอลูมิเนียมให้นะครับ ของของ เอ เอส นะครับ สปริงเป็นสปริงเบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ เอส พี นะครับ ของยี่ห้อ วี เอส นะฮะ ลูกสูบเป็นลูกสูบฮ่องกงหรือลูกสูบ เอส เอส นะครับ สิบห้า ฟันนะครับ แล้วก็ตัวบูทจากบูท เหล็กนะครับเอาบูทแบริ่งแล้วเปลี่ยนเป็นบูทเหล็กนะครับ หรือบูทน้ำมัน แปด มิลนะครับ เฟืองก็นี่ใช้ สิบหกต่อหนึ่ง นะครับ เอ เอส เรียง shim ติด derailleur ให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนกระบอกลมเป็นกระบอกลมเต็มนะครับ จากกระบอกลมเดิมเป็นกระบอกลมหนึ่งหยดน้ำตัวนี้นะครับ เปลี่ยนกระบอกลมเต็ม เฟสเหมือนเดิมครับ Two Phase Jeda Slim นะครับ ตัวนี้แล้วก็มอเตอร์เราใช้เป็นมอเตอร์ เอ เอส นะครับ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ จัดเซตลูกกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แต่งแรงแล้วก็ เขาใช้ลูก สองสิบ เนาะแล้วก็ท่อรีดนะครับ ท่อเดิมเป็นท่อขนาด สามร้อย นะครับ เราใส่เป็นท่อ สามหกสาม ให้นะครับ ก็จะอยู่เกือบออกมาจากปลอกลดแสง นะครับ ตรงนี้เลย นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยของปลอกลดแสงนะครับ พอดีพอดีเลย นะครับ อันนี้ปลอกลดแสงเป็น วี จี เอส นะครับ สวยๆเลยจากโรงงานมาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มียาง hop เป็น เอส อาร์ ซี นะครับ เปลี่ยนแค่สองอย่าง ส่วนตัว chamber หรือเรือน hop เนี่ยเรายังใช้เรือน hop เดิมโพวินทรงโพวินของเขาอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จ ตัวชาร์จ บี สาม Balance Cell นะครับ แม็กเป็นแม็กพูอยู่แล้วเนาะช่างแบงค์ครับ ขออนุญาตยืมแบตเตอรี่หน่อยนะครับ ช่างแบงค์เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ แบตเตอรี่เป็นตัวนี้นะครับ กับชุดชาร์จในเซตแต่งนี้ ก็เป็นปืนเซตพร้อมเล่นแล้วก็บวกชุดแต่งแรงนะครับ ราคาก็ถ้าจำไม่ผิดอยู่หมื่นสี่พันแปดร้อยนะตอนนี้นะ เซตแต่งทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวกลุ่มกระสุนให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันก่อนอ่ะปืนพร้อมแม็กแต่งแบบนี้จะอยู่ที่
สองกิโลหกขีดครับ
สอง สองกิโลหกขีดนะครับ ความยาวตัวปืนแต่งตัวนี้นะครับ อีกทีนึงนะครับ ทั้งหมดตัวปืนยาวอยู่ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรหรือ สามสิบเอ็ด นิ้วนะครับ อันนี้ท้ายสุดนะ ถ้าดึงลงกล่อง Solid Case ได้สบายๆอยู่นะครับ ถ้าดึงท้ายออกสุดก็ แปดสิบหก เซนนะครับ หรือว่า สามสิบสี่ นิ้วนะครับ อุ้ยย่าอุ้ยย่า ติดอยู่ที่ปาก ชื่อ Grip Bolter เอ็ม โอ อี รุ่นใหม่ M-Lock หรือเปล่า Grip Bolter กับพันท้ายผมลืมชื่อเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่รู้ว่าคอมเมนต์บอกแล้วกันขออภัยนิดนึงช่วงนี้มึนครับ <laughs> นึกว่าชื่อไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่แบต อ่ะช่างมัน มันคือรุ่น อี เอ็น ซี แปดห้าเจ็ด เข้าใจตรงกันอย่างนี้นะ ขออภัยนะครับ เอ่อ มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่ ไอ้ท้ายตัวนี้นะครับ มันจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึง อ่ะโอเคครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นไขควงแบนแบบนี้ จริงๆแล้วมันสไลด์ท้ายเข้าออกนะครับ แล้วใส่แบตเตอรี่โดยวิธีการใช้หกเหลี่ยม ขันหกเหลี่ยมจากท้ายสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดท้ายออกได้นะครับ อ่า อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุด ผมไปใช้ไขควงแบนมา กดตรงๆลงตรงนี้นะครับ ตรงแกนตรงนี้นะ อาจจะแลดูว่าใส่ยากนิดนึง แต่ว่าใส่แล้วมันเท่เนาะ อ่า ท้ายจอห์นวิก นี่คือเฟสนะครับ นี่คือตัวเฟส ใส่เข้าไปครับ แบตเตอรี่เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เข้าไปนะครับ ต่อปลั๊กดิน แบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามเก็บสายให้มันอยู่ในแกนพันท้ายให้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าเราจะเอาเข้าสุดไม่ได้เนาะ เพราะมันจะมีช่องว่างให้เฟสกับตัวปลั๊กดินอยู่นะครับ เสียบท้ายเข้ามา แบบนี้นะครับแล้วก็ กดลง กดลงกดลงแล้วก็เอาหน้าอกดันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดลงปุ๊บอ่าได้ละ แบบนี้นะครับ มันจะเข้าสุดไม่ได้นะมันจะต้องมีช่องว่างเหมือนที่ผมบอกครับให้เฟสกับปลั๊กดินอยู่นะครับ มันจะเข้าได้ตำแหน่งระดับที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ อ่านี่คือปืนแต่งแรง auto นะ semi ลูกกระสุนลูกกระสุนที่ใช้ทดสอบวันนี้จะเป็นขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ อ่ะโอเค สามร้อยนัดหน้ามาหนึ่งแมกกาซีน ปั่นแม็กเรียบร้อยนะเดี๋ยวดูความเร็วกระสุนนะครับ โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง ห้าร้อยแปดสิบห้า สปริงบนร้อยหกสิบนะครับตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบห้า rate ยี่สิบบอลนะครับความแรงอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบบวกนะครับเมื่อกี้ semi มันอาจจะแรงนิดนึงตัวนี้ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ auto rate ยี่สิบบอล ห้าร้อยหกสิบห้า ไปเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ระยะประมาณสี่สิบเมตรนะครับกลุ่มกระสุนโดยท่อมิทารี่นะครับสามหกสาม ดู auto นะครับ auto ดู auto นะครับ ลูกหมดพอดี เวลายิง auto ก็ให้ยิงเป็นชุดนะครับยิงเป็นชุด กดสัก สามวิปื๊ดปล่อยปื๊ดปล่อยปื๊ดปล่อยเพราะว่าเป็นปืนที่สปริงค่อนข้างแข็งนะครับสปริงแข็งนี่อย่าลากยาวนะครับถ้าลากยาวเดี๋ยว เฟืองอาจจะทำงานรุดได้หรือว่าผิดปกติได้ดังนั้นแนะนำให้ยิงเป็นชุดแล้วก็ถ้า semi ก็ยิงเหนียวได้ต่อเนื่องเลยนะครับ เวลาเล่นไปตรงนี้จะเกิดเขาเรียกว่า overheat หรือว่าความร้อนเกิดขึ้นตรง grip มอเตอร์ตรงนี้นะครับจะร้อนๆอุ่นๆนิดนึงถ้าเป็นปืนแต่งแรงนะเป็นเรื่องปกตินะอย่าตกใจว่าเฮ้ยยิงไป แม็กกว่าๆสองแม็กแล้วมันร้อนมากนี่ปืนผิดปกติหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า สปริงแข็งมากมอเตอร์ก็ต้องสู้กับแรงสปริง ดังนั้นความร้อนก็จะเกิดตรง grip มอเตอร์หรือตรง grip มือจับตรงนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่แต่งปืนแรงนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับจบไปอีกหนึ่งรีวิวนะครับก็กลุ่มกระสุนก็สวยงามนะครับชอบตัวนี้กลุ่มกระสุนสวยงามที่ช่างแบงค์เซตไว้นะครับช่างยนต์ก็มาทำรีวิวแล้วก็ คิว ซี ให้อีกทีหนึ่งก่อนที่จะมีการจัดส่งให้คุณลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปวิดีโอครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ช่างยนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ